สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับนะอยู่ผมเอง บอดซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกมปรีเทพแล้วนะครับนะชีวิตนิรันดร์นะ ก็ ในวันนี้เราจะมา <coughs> ขอกู รีวิวตัวละครนะครับนะก็คือ เบียคุยะนะครับนะ
戦う意志のない者に
อ่า
我が剣は防げぬ。
ไม่ไม่ใช่เบียคุยะนี่นะเป็นเบียคุยะอ่า
話せ。
เบียคุยะสองปีนะ นี่ครับนะ เบียคุยะสองปีนะครับนะผมอยากจะบอกว่ามันเป็นตัวที่ใช้ผมสำหรับผมแล้วมันดูว่า simple simple มาก damage แรงมากนะครับนะถ้าเกิดว่า stack ของ passive มันเต็มอะ stack วิถีทำลายอยู่บนหัว <coughs> มันคือหลอดวิถีมานะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็อัพไปถึง ถึงสองดาวแดงนะครับนะ สามดาวแดงก็อะไรจะตามมาละแล้วขาดได้แค่หนึ่งอัน แล้วถ้าถามว่าทำไมถึงไม่อัพวันนี้เลยทุกคนดูได้สิ เนี่ยดูดูดู นั่นแหละครับเหตุผลที่ผมไม่อัพ เหตุผลที่ผมอัพไม่ได้ โอเค นะ อันนี้นะครับน่าเป็นตัวละครแค่ระดับสี่ดาวนะส่วนโซผมใช้เป็นโซคลินะครับหรือว่าใครมีโซถลึงตาก็เอามาด้วย ใช้ <coughs> ได้ใช้ได้ นี่ครับนะ skill อันแรกนะครับเป็น skill combo นะครับคือ skill ตีธรรมดาแหละเออ นะครับนะสร้าง damage ศัตรูเดี่ยวในการโจมตี เอ ที เค ของเขานั้นจะ เมินเป้าหมายศัตรูเมินเมิน def นะครับนะค่าป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะให้ตัวเองได้รับหลอดวิถีมาหนึ่งชั้นนะครับนะ skill สองนะครับนะวิถีทำลายที่ เจ็ดสิบสาม โซเดนโซคซุย สร้าง damage ศัตรูทั้งหมดนะครับนะ แล้วก็ทำให้ติดอ่า ทำให้ได้วิถีทำลายมาอีกหนึ่งชั้นนะครับนะ นี่ หลังจากปลุกตื่นนะครับปลุกตื่นนี่เรา มันก็ทำทีหลังก็ได้อืมรอมันมาอีกรอบ วิถีทำลายนะครับนะเมื่อสิ้นสุดทุกรอบเนี่ยก็จะได้ เอ ที เค ค่า damage ค่า cri ค่า cri damage แล้วก็อัตราการฟื้นฟู fury นะครับนะ วิธีทำลายหนึ่งช่องจะได้อ่า cri dam เออมันไม่ใช่ cri damage สิ cri damage ได้ เออช่างแม่งเถอะ อ่า cri ได้สิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะ อัตราการฟื้นฟู fury นะครับนะ อยู่ที่ห้าเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้สูงสุดหกชั้นนะครับนะ เมื่อถึงจำนวนสูงสุดนะครับเราจะเพิ่มค่า cri damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะและ เอ ที เค อีก ยี่สิบนะครับนะ เรามาดู passive skill กันดีกว่า วิญญาณของผู้แข็งแกร่ง passive หลัก ฉลองครบรอบคุจิกิเบียคุยะ เอ ที เค เพิ่มขึ้นเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ต่อสู้ ต่อสู้ ต่อสู้นะครับนะก็จะได้วิถีทำลายมาสองชั้นนะครับนะ นี่มันจะเป็นหลอดทั้งหมดเออ แล้วนี่ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับนะสองช่องช่องละสิบ รวมกันเป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <coughs> ก็อ่านดูผมเคยอ่านนะคนฟัง นี่ส่วนค่า เอ ที เค ก็เพิ่มขึ้น สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถามว่าคนอื่นจะปั้นไปเป็นห้าดาวหกดาวเจ็ดดาวได้ไหม หรือไม่ก็ทะลุไปเลย ก็ปั้นได้นะคะนะ สำหรับผมผมแค่นี้ผมก็รู้สึก รู้สึกว่ามันแรงในระดับหนึ่งแล้ว แต่ผมก็จะเอาอาวุธให้ <coughs> ให้ได้สักหนึ่งดาวลงนะครับแล้วก็ มาทำห้าดาว ซึ่งห้าดาวก็เออผมก็ยิ่งเป็นสายฟรีนะ ก็น่าจะต้องใช้เวลาสัก ครึ่งปีแล้วมั้ง อาจจะไม่ถึงนะครับนะ นี่นะครับนะคุณสมหมาย <coughs> มาเรามาดูกันว่า damage ของเบียคุยะนั้นจะ damage เท่าไหร่กันเชียว
鈴虫錦。邦彦。話せ。
หนึ่งล้าน ใช่ครับนะ damage
話せ。
<coughs> สี่ดาวนะครับนะถ้าเกิดว่าอัพไปสุดมากๆเนี่ยก็จะประมาณ ล้านห้าได้แล้วมั้งที่ผมเห็นสุดๆนะ แต่ถ้าถามว่าอย่างนี้คือ อ่า loop มันสุดยังยังไม่สุดนะครับนะก็จะสามารถใช้ได้อีกหกช่องนะครับนะอ่าเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูปุ๊บ เห็นไหมเห็นช่องของเบียคุยะไหม อ่านั่นแหละคือช่องหลอดวิถีมารทุกครั้งที่ใช้ fully attack หรือมี skill ให้กดนะครับนะ นั่นแหละครับนะจะเป็นการเพิ่มมันเพิ่มทีละช่องทีละช่องทีละช่องเพิ่มซ้อนทับสูงสุดได้หกครั้งนะครับนะ <coughs> มาเรามาหาคนตีต่อ เอาคนนี้เลย สปีดนำผมแล้วนะ
散れ。千本桜。引けば老いるぞ。臆せば死ぬぞ。ならば試してみよう。
โอเคนะครับสนุกเขาเปิดมาก็เอาเราตายเลยนะ
鈴虫錦。
แล้วก็อันติจากมินนี่นะครับนะ ลดอัตราการสร้างก้อน วื้อ
散れ。
โอ้
千本桜。
อันติจากบิคุยะ แค่นี้จะตายหายหมดแล้ว
話せ。
อันติจากบิคุยะสองปีครับนะ <coughs> เพิ่ม damage ด้วยไปเลย หนึ่งล้าน
話す。
ใช่ครับนะ ก็ damage ทั้งหมดก็จะมา มันก็จะประมาณนี่แหละ เออ สี่ดาวถามว่าเล่นให้อยู่ในระดับที่ใช้ได้ก็ ก็ใช้ได้นะครับนะ ก็มันก็ไซไล่อยู่นะ ถ้าสี่ดาวมันก็พอเล่นได้นะครับนะ ดูนั่นสิ ไม่มีอะไรเหลือเลย ตีฟรีก็ไม่มี
鈴虫錦。紅彦。話せ。
มาเรามาดูกันอีกชัดๆนะครับนะว่า damage เท่าไหร่ หนึ่งล้าน
話せ。
<coughs> ก็น่าจะมีแค่นี้นะ ส่วนทีมที่ผมจัดก็จะเป็นประมาณนี้ เอาได้จริงผมไม่ได้เป็นคนเอาไอเอาไอโทเซนมาไว้ตรงนี้นะ ปกติผมจะเอาไอที่นี่มาไว้นี่ แล้วก็โทเซนมาไว้ตรงนี้ นี่ แล้วนี่ ผมจะวางแนวประมาณนี้ครับนะ ส่วนทีมป้องกันนะครับนะ ผมก็จะเอาอันนี้ขึ้นก่อนเพราะว่ามันช่วยล้างซีซีอะไรพวกนี้ เพราะว่าไงวะทีมบุกเราจะเน้น เอ่อ speed นะครับนะ ทีมตั้งรับเราแน่นอนครับ คนที่มาตีเราเป็นแต่พวก speed สูงๆนะ <coughs> ก็เลยต้องใช้ทีมเซตนี้ครับ แต่ถ้าถามว่าเคยเอาเคยสามารถสู้ได้ไหมก็นั่นแหละ อันนี้ใครเนี่ย กินนมเยอะๆเดี๋ยวคนเขาชื่อว่ากินนมเยอะๆผมเคยสู้กับเขาอยู่
鈴虫錦。紅彦。話せ。
ผมไม่น่าได้เคยสู้กับเขาเลยโดนไปแผดแสงด้วยนะตอนที่ตอนที่
話せ。
มีโอ๊ยตายแล้วแพ้บอสได้ไงเนี่ยถ้าคนอยากเล่นกับผมนะครับผมอยู่ในเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟเวอร์ที่ไรเอ่ยอ่า <coughs> ผมอยู่เซิร์ฟอ่าผมอยู่เซิร์ฟที่สามสิบแปดนะครับนะส่วนคนในเซิร์ฟนี้ก็ได้ส่วนคนในเซิร์ฟนี้ก็ friendly ดีก็ดีทุกอย่างเลยนะสำหรับใครนะครับนะที่ยังไม่ได้กดติดตามเลยหลงเข้ามาดูเนี่ยก็ฝากกดด้วยถึงแม้ผมจะคิดว่าในคลิปนี้มันก็น่าจะมีคนดูสักสองสามคนเลยก็อย่าลืมติดตามด้วยนะรักทุกคนครับจุ๊บๆ